สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็ มา ลงน้ำ กลางคืนนะคะ นี่นะคะ กลางคืนเราจะสังเกตเห็นตัวกุ้งได้ชัดมากนะคะ นี่ นี่นะคะตัวกุ้ง เอฟ ซี เห็นไหมคะ นี่ค่ะ
อืมกุ้งดำมือ
กุ้ง หืม
กุ้งดำมือ
อุ้ย เราไม่ได้เอาสวิงมานะคะนี่ น้องออยนะคะ ปาดงมกุ้งคุณนายพี่น้อง นี่นี่ เราจะงม มันต้องค่อยๆนะ เอ้าได้เสย อุ้ยนี่ทุกคนในกุ้ง <laughs> มาเดววิ่งมากกับงมเหรอพี่น้อง
มาทำกันลงว่ะ
นี่ค่ะเตรียมตัวนะเตรียมตัวเตรียมตัวใส่แบตแล้วนะคะ
นี่มาแบบนี้ก็ลงได้นี่ในของตีนนี่
อืมนี่
ของแท้
นี่ก็มีพี่ชายด้วยนะ
ลงดำนะ
นี่หาแล้วตัวลายลายจะคือลายทหารนั้น
ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ
เดี๋ยวนี่ ได้ทหารนี่
มันคนละอัน
เห็นอะไรไหมคะ
อันน้อยกว่านี้ บ่าวมันไม่เคยเห็นเขาใส่
มีแห้งแจ้งแล้ว
ไม่ใช่อะไรนะคน
อันนั้นว่า
มันคือสาหร่ายนะมันคือสาหร่ายใบของสาหร่ายน้ำนะคะมันไม่ใช่อะไรนะคะ
เขามือที่เอาแบบนะ ผมจะโชว์โหแล้วนะที่
นู่นนะคะน้องชาย
พลแล้วครับพลแล้วครับ
พายเรือ นี่คือพิธีการมุดปลานะคะหรือว่าดำปลา นี่ก็จะมุดลงไปนะ สองปลา
น้ำก็มีเย็นก็รอมาอยู่วะ
เพลเว้ย
ลองมาเบิ่งบ่
ดำก้อน
หนาวจนดักยัก
มา เร็วๆน้ำไม่เย็นก็ได้มี
มันหนาวเลย โอ้ เพิ่นหนาวเพิ่นหนาว
เอาเวลาถูก ฮะ ได้อยู่แล้ว
ปลาตองใหญ่ ขาวบลาดอยู่
เอาน้ำน้ำน้ำ
น้ำน้ำน้ำอยู่แถวนี้ละ คือตอนนี้เจอตัวปลาแล้วนะคะแต่ว่ายิงไม่ทัน นู่นฝั่งนู้นก็เอ่อพี่ชายกับหลานชายนะคะแล้วก็น้องออยเนาะก็คือหลานสะใภ้ ดู
ตอนนี้ปะเปาก็เห่าแล้วนะ
อือฮึ
ป่านะ
เป็นไงแอดเต๋อ
ฮะ
นางรอเป็นไง
ก็ลุ้นไปด้วยกันครับวันนี้
อือฮึ
ลงย่ำไหนก็เห็นแต่ควัน คันคันยิงบ่ได้นี่พี่ ถ้ายิงไม่ได้นี่ใหญ่
หืม อืม
อืม ถ้ายิงได้นี่
<laughs> เฮ้ยแต่ปลาช่อนตัวที่เราเห็นน่ะ ตัวใหญ่นะ
อืม
แต่ยิงอ่ะช่วงเช้าเนาะก็คือเมื่อคืนนี้เราไปมุดปลานะคะเราไปมุดปลาใหญ่มาแต่ว่าอ่ามันมืดเกินไปนะคะมันดึกเกินไปเราก็เลยขึ้นมาทีนี้
ไม่ได้
ช่วงเช้านะคะเราก็เลยมามุดปลาใหม่นะคะ อืม
อันหนัง
มามุดปลาช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าเราไม่ต้องใช้ไฟสะไฟฉายนะคะ เราดูเลยหู ปลา อุ้ยเบื้องป่าเพิ่นได้หลายครับพี่น้อง ได้กบพร้อมติ เอาได้กบพร้อม นี่นะการมุดปลาก็จะ
เห็นแล้วพวก
ดี
มุดตรงหินไปเรื่อยๆนะ
โอ้แบบที่เราบ้าไปเลย
ปลาได้มาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้แบบเท่ากันได้เหรอ
อื
ยังก็ซื้อแล้ว
ม
ใครยังนะยังก็ซื้อ
ฮะ เอาเยงมาเชื่อเยงมาเชื่อเฮ้ย
เออกบเลยมาเลย
โอ้แบบเท่ากันได้เหรอเปิดได้
เธอนี่อีกแล้วเอามาเถอะ
ชีเดือมันเอาลูกอยู่พัด
มาเออ
โอ้ในมือเอามาแบกคัก
เอาคือเอา
เบิดยังครับนะ
อืม
ไปเจ้า
อืมไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
เดี๋ยวนี้พัดลมดีๆก่อน
เอาเอา
ก็เป่าที่ชายพี่อยู่
ไปลงไป สู่ แอดเตอร์โชว์ฝีมือแล้วนะ เราไม่ต้องไปดำดูปลาที่ทะเลนะคะ เรามาดำดูปลาที่น้ำจูน้ำจืดนะที่ห้วย
เห็นบ่เฮ้ย เห็นยาวไปคือมันได้
ดำลงไปเลิกๆไหม
เออยาวไปคือมันได้ อยู่เตียงกันยิงปลาอยู่นี่ ยาวโกน
ปลาไก่
ใหญ่บ่
ปลาใหญ่เส้นลอยอ้อทั้งพุทธ มีปลาไก่น้อย
หมอพัดไม่ได้ป่าอัดบ่อยู่ ไปมาเบ็ดน้ำหินป่านะ
อืม
อยู่ขึ้นมาดับนี่นี่เชื่อใจหลายหน่อย ข้างในผืนน่ะรุดเลยดิ เอาไหมป่ายมันไหน
ตอนนี้เตรียมเขาเรียกว่าตะข่ายหรือมองนะคะ
หมดตีนมาน้ำ
เตรียม
หอม
เพื่อที่จะใส่
หอมดิ
ดักปลาไว้
หอมดิ
ควันออก ควันมุ้ยควันมุ้ย มึงมาใกล้ได้ทุกคนนะ มีบ่มีเลยบ่ มีเลยบ่
เออ
ตักอะไร
เดี๋ยวยังหาว
ตักที่ได้แล้วก่อน
เจอฮอตที่เด้อ
นี่นะ ทันเลยบ่ เอาที่จะพอ
ลงไปท่านนะครูลงไปน้ำผู นะท่านก็ได้นะ
เสร็จจะง่ายเยอะจุด
เดี๋ยวตีไกล ครับคุณคุณ ใหญ่อยู่นะ เกือบขาด
จะง่ายอยู่จุดนึงนะ
นะฮะอันนี้
เอาแบตไปใช้
ปลา เทียมเต็ง
มานี่ อยู่ที่ก้อน
ฮะ
ดาวดาวดาว ดาวเลย
นี่นะเป็นปลาผักกูดที่เราเก็บเนาะเดี๋ยวแอดจะไปเก็บผักกูดรอนะฮะ เจอผู้ โอ้โห
น้อยไปสี่นิ้วเนาะ
เป็นยังไง
หนาวครับหนาว
เฮ้ย
ไปเยอะแล้ว
นะ
นี่นะคะระหว่างที่ดำปลานะคะ อ่า น้องออยนะคะ ก็ไปช้อนกุ้งเนาะแอดก็ไปช้อนเหมือนกันป๊าด ลองดูนะลองดู นี่คือกุ้งนะคะ เต็มจนทั่วก้นกระยังนะคะพี่น้องหลายแห่งนี่มีแต่กุ้งทั้งหมด
กุ้งมันมีไหวนะต่ำเถอะ
อืม
แบ่งเอาไหม
ดู ดูดูของแอดนะคะของแอดก็ <laughs> ไปตำหนึ่งพี่น้อง นี่น้อยๆนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่
อืม
นี่ค่ะ ของแอดก็ได้นิดนึงนะคะ
ทำเนาะ
เอาลูก
อื
ทอดจะว่า
ม
ทอด
<laughs> ได้พออยู่พอต่ำอยู่
อืม
และนี่คือปลาของเรานะคะปลา
แล้วดึงมามา คือป่าป่าหิน
ปลาไหมพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ อืม
เมียกันเห็นจะได้จะมาจอนจะจอยนะ
ว้ายไม่ทันแล้ว ตอนนี้เราก็เตรียมตัวกลับกันนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแอดเตอร์ยิงได้กี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวไหน
ให้เดา
เฮ้ยคงมาเชื่อเลยป่าเนี่ย
ตัวน้อยๆเห็นปะ
ตัวใหญ่
เลือดแยงแล้ว
ตัวใหญ่อีหลีน่ะ
หรือว่าถ้าเราทำกินจะดีแบบ
เออ
อีหลีติ
อาเมแล้ว
เออ
เอา
มันเรากินกินกินที
ตัวนี้ติตัว เอเตอร์ยิงได้นะ
ตัวมันถือแก้มมันนะตัวเลือดอะ
มึงก็
ตัวนี้ละ
กินพูดกินที
เออตัวนี้แล้วถือแกมอ
มันก็เท่าละ
นี่นี่
ืม
แล้วตะกันกินที
โอ้นี่คือเอเตอร์ยิงได้ โธ่ได้ตัวเดียวเนาะของตัวใหญ่
อืม
อืม
หาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลงมาใหม่
อ่าพี่น้อง
ไปว่าเที่ยวงาน
ไม่เลยเหรอ
นี่เด้อ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ